เขาบอกให้คนนะคะ ไข่มันแน่นไปค่ะ คนไปคนมาแตกโบะทุกใบ ปล่อยไว้เงี้ยดีไหม
ไม่อยากให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางอะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่สวยเวลาผ่าออกกล้องไง
ไม่ไข่แดงปกติมันต้องอยู่ตรงริมริมหน่อยดี
ชอบเหรอ
มันจะสวย ไม่มันต้องแบบนี้ไงไข่รูปร่างมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมไข่แดงก็ต้องอยู่ตรงนี้ ถึงจะสวย
ลูกไม่ชอบให้ไข่แดงตรงกลางชอบให้ริมริม
เออหนูว่ามันสวยกว่ามันดูแบบมีความเป็นไข่
แล้วแต่คนมองเนาะ
เนี่ยรูปไข่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมไข่แดงก็อยู่ตรงนี้
เอองั้นปล่อยมันเถอะไม่ต้องคนหรอกมันจะแตกซะก่อนเนาะ
เออ
แม่ใส่ซะแน่นหม้อเลย
อย่างน้ำหกหมดแล้ว
extra extra มากแม่ทำอะไรอ่ะอุ้ยน้ำกระเด็นแม่ทำอะไรเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาทำ2เมนูอร่อยให้2พ่อลูกนะคะ อวดเมนูของตัวเองก่อนนี่ทอดเอาไว้เต้าหู้ทอดนะคะกุ๊กไก่จะกินกับน้ำจิ้มชอบมากเลยนะ และเดี๋ยวจะทำพะโล้โบราณนะคะแล้วก็มีผัดเผ็ด พริกใบพริกพูดผิดใบพริกนะคะ น้ำมันนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำพะโล้ก่อน แล้วนี่ก็เป็น กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราโขลกเอาไว้ พอหอมเหลืองแล้วนะคะรีไฟก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไหม้นะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะคะ ตอนนี้นะคะเพิ่มแก๊สมาหน่อยนึงแต่อย่าให้แรงนะปานกลางนะคะ เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายแล้วก็ เป็นสีน้ำตาลนะคะแต่อย่าให้ไหม้นะเดี๋ยวขมนะคะ วิธีนี้นะเราไม่ต้องง้อผงพะโล้เลยนะคะ พอเป็นสีนี้นะคะเบาแก๊สแล้วก็เอาหมูลงไปผัดนะคะเร็วที่สุดเร็วที่สุดนี่ เฮ้ยผิด โหเมื่อกี้แบบตกใจมาก คือหายง่วงเลยนะคะกุ๊กไก่ง่วงมากนะเหนื่อยมากนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้เหนื่อยสะสมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู นี่ใส่เนื้อหมูถุงนี้ลงไปนะคะดีนะแบบใส่แล้วเฮ้ยทำไมมันไม่ใช่สามชั้นวะ <laughs> แบบเอาขึ้นมาล้างนะ เอาขึ้นมาล้างเอาน้ำตาลออกดีนะคะติดน้ำตาลนิดเดียว นี่นะคะสามชั้นที่เตรียมเอาไว้ นี่เห็นไหม ยังมีหมูที่หั่นไว้หน่อยๆเลยนะเตรียมเอาไว้สำหรับผัดเผ็ดนะคะ แยกถุงไว้แล้วแบบไม่ดูให้ดีอ่ะอันนี้คือสามชั้นนะคะ สองชั้นดีกว่าหนังไม่มีแล้ว แล้วก็ซื้อมาแบบง่ายๆนะคะที่เขาสไลด์มาบางๆ แต่ก็ดีเหมือนกันอย่าไปเน้นมากสามชั้น <laughs> นี่นะคะพะโล้โบราณสีของเราออกมาสวยเลยนะ ต้มให้เดือดนะคะเบาแก๊สเอาไว้เมื่อกี้ ต้มให้เดือดพอเดือดแล้วลดไฟอ่อนนะคะเคี่ยวประมาณ1ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วเนาะปรุงรสด้วยนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะปรุงรสด้วยเกลือหน่อยซีอิ๊วขาวหน่อย ซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงพอหอมหอม หลักฐานความเหนื่อยอีกหนึ่งชิ้นนะคะนี่ กระดาษเช็ดมือที่ไหม้ไฟ <laughs> เดี๋ยวจะเผาบ้านแล้วไหมล่ะไม่นะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะคือเช็ดมือมันรีบไงแล้วก็วางตรงนั้นไฟลุกขึ้นมา ต้องรีบเอามาราดน้ำ <sighs> สดชื่น เมื่อกี้พี่มิกเดินมาดูใกล้ๆบอนนี่ดูมองแม่ดิ <laughs> พี่มิกถามหน้าเธอเป็นไรเปียกบอกเอาน้ำลูบหน้าหน่อยจะได้ตื่นๆหน่อยเนาะ ง่วงจนแบบเทหมูผิดถูกทำไฟไหม้กระดาษ แม่เรียกก็หมาไอ้ตูดหมา แม่หอมให้ชื่นใจก่อน จุกไหนอย่าห่วง หน้าแม่เปียกเหรอ ไม่ไป หันมาเห็น เต้าหู้นะคะ
Pane, si fa pane fresco da noi.
เฮ้ย ลืมเต้าหู้ พี่มิกวางแผนแล้ว จะทำอะไรพรุ่งนี้ พี่มิกบอกว่า2 วันหยุดอยู่บ้านจะทำกับข้าวเอง ให้เมียพักผ่อน เพิ่งนึกออกนะคะ ยังไม่หมดนะ สิ่งที่ลืม แล้วก็คิดแล้วว่าไม่ลืมอะไรแล้ว อันนี้โป๊ยกั๊กนะคะ แล้วก็มี อบเชย กับจำชื่อไม่ได้ จะใส่เป็นแท่งก็ได้เป็นผงก็ได้นะคะ ไม่ลืมละ ครบเครื่องหมดแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย <laughs> เออเหรอมากเลยวันนี้ ผัดเผ็ดนะคะกุ๊กไก่เตรียมเครื่องครบหมดแล้วนะ ไม่ลืมอะไรทั้งสิ้นนะคะ มีแต่ขาดนะ ใบมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูดคุมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปีนี้ใบมันน้อยด้วย หมู ที่เราล้างน้ำเอาไว้ <laughs> ความจริงหมูพวกนี้นะกุ๊กไก่หมักน้ำมันหอยเอาไว้นะคะ ทั้ง3ชั้นแล้วก็หมูอันนี้ด้วยอ่ะ จานนี้ของพี่มิกนะคะ น้ำหวานเนี่ยเขาจัดการของเขาเอง ช้อนสั้นประจำตำแหน่งนะคะของพี่มิก เวลากินอาหารไทย และนี่นะคะพะโล้ของน้ำหวาน น้ำหวานบอกตักไว้ให้หน่อย น้ำหวานชอบกินเย็นๆสักหน่อยนะคะ เป็นไงบ้างที่รัก อร่อยไหมจ๊ะ
Buono.
จริงนะ
Sì, buono, buono.
จริงนะ
Ma no,
เมียไม่ทำอะไรหรอก เมียไม่ทำอะไร หรอก
se no non ti dicevo che non mi piaceva. <laughs>
Attento, amore, un po' piccantino, i peperoncini.
Che problema c'è?
โอ้โห ขอชิมเต้าหู้ทอดหน่อย เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ชุบแป้งทอด ปกตินะกุ๊กไก่จะไม่ชุบแป้งทอดนะคะ เต้าหู้อันนี้มันเป็นเต้าหู้อ่อนนะ ไม่ใช่เต้าหู้แข็งแบบที่ทอดแล้วก็เอามาจิ้มน้ำจิ้มหรือว่าทำพะโล้เลยนะคะ เป็นเต้าหู้ค่อนข้างอ่อนหน่อย แต่ไม่อ่อนมากนะ ไว้สำหรับทำแกงจืดนะคะกุ๊กไก่ก็เลยต้องชุบแป้งทอด จะกินกับน้ำจิ้ม ไก่ชิ้นเดียวพอนะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ น้ำหวานยังไม่กินน้ำหวานบอกแม่กับป้ากินก่อนเลย เดี๋ยวเขาจะลงมาทีหลัง นี่แล้วก็น้ำผลไม้แก้เหนื่อย1 ชิ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้นะอุ่นในกระทะนะคะแล้วก็กินเป็นอาหารเช้า เป็นเต้าหู้อ่อนแต่ก็อร่อย เพราะมันคือเต้าหู้ ถ้าแม่นะแม่ของกุ๊กไก่เขาชอบกินน้ำจิ้มที่ใส่ถั่วตำลงไปด้วย กุ๊กไก่ไม่ชอบ ถั่วลิสงตำลงไปใน น้ำจิ้มหวานๆที่เขาใช้กินกับมันทอดเมื่อก่อนเนี้ยไม่รู้ตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหม มันเทศทอดนะคะที่ขายคู่กับกล้วยแขกอ่ะเขาจะมีน้ำจิ้มหวานๆมีถั่วตำ ลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้2เมนูของพ่อกับลูก พะโล้โบราณกับผัดเผ็ด ใบพริกกับหมูนะคะที่เกือบจะสลับหมูกันแล้วอ่ะ ดีนะแบบเฮ้ยทำไมหมูสามชั้นมันเป็นอย่างนี้วะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ต้องทำอะไร Faccio come la mamma, babbo. เหมือน
เอาหนังยางอ่ะ
สวัสดีครับ
หนังยางดีดหัวแม่งเลย
เอ้ยอ่ะถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่นะหลักฐานนะหลักฐานนะ
ค่ะเป็นเจ้าของค่ะตัดตรงไหนทิ้งก็ได้ตามใจค่ะ
ไอ้เดี๋ยวหนูจะยืนคุมเลยพี่ทำแบบไม่ต้องทำแบบนี้
อย่าล้อแม่พูดถึงไข่พะโล้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้ำหวานจะมากินไข่ไม่ใช่ไข่พะโล้สิ
เฮ้ยถ้าเรียนแบบแม่จะพูดชื่อตัวเองทำไมต้องบอกกุ๊กไก่สิ
<laughs> จะกินไข่พะโล้ ก็ใช่ไงเออนั่นน่ะสิเอ๊ะ
หยุดเลียนแบบแม่แล้วก็กินพะโล้แล้วอยากรู้ว่าครั้งนี้อร่อยไหมไข่แบบว่า ดำพอดีไหม
พะโล้ต้องดูจากไข่นะ
หวานไม่ชอบไข่ดำแข็ง แม่ชอบไข่ดำๆแข็งๆไม่เวลาไข่ถ้าเคี่ยวนานๆใช่ป่ะมันจะดำแล้วมันจะแข็ง
ไข่ดำ
คิดอะไร
ไม่หมายถึงไข่มันสีขาวไม่ใช่เหรอ
ก็โดนไอ้นี่น้ำพะโล้ไง
อ่ะดูจากสีก่อนดูจากสีก่อน อืมถูกใจ ดูจากการแบบอย่างที่ตัดเมื่อกี้แล้วถือว่าไม่แข็ง
ไม่แข็งครั้งนี้ไม่แข็ง
อืม โอเคอยู่
อร่อยไหม นี่พะโล้โบราณเลยนะ
แล้วก็ลองยกไข่ขาวก็คือไข่แดง ไข่แดงใน พะโล้ที่ดี ต้องคลุกกินกับข้าวแล้วก็น้ำพะโล้อร่อย
แกเป็นลูกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไงเนี่ย
ไม่ก็คือแบบก็เคยกินแบบอร่อยอร่อยก็แบบ อืมนั่นแหละ
ใครทำอร่อยบอกมา เคยกินอร่อยอร่อยอ่ะ หนังยางอยู่ในมือพูดดีๆนะ <laughs>